คุณเจ้าท่านอาจารย์ผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ผมมีความยินดีในที่ในวันนี้ จะได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาและเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดและภพภูมิต่างๆหัวใจของพระพุทธศาสนาก็อยู่ที่ตรงนี้ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดขึ้นอุบัติขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องไม่มี ความตรัสรู้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร แปลว่าสอนศีลธรรมธรรมดาใครๆเขาก็สอนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ขออภัย ความตรัสรู้ต้องตรัสรู้ในสิ่งที่ ธรรมดาสามัญของปุถุชนทั้งหลายรู้ไม่ได้ แต่พระองค์รู้ได้จึงได้ใช้คำว่าตรัสรู้ เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิใช่ว่าไปนั่งในป่าแล้วก็ไปทำสมาธิแล้วก็ไปเห็นโน่นเห็นนี่ ความตรัสรู้ไม่ใช่อย่างนี้ ถ้าท่านทั้งหลายได้เรียนพระวิธรรมเข้าใจแล้วก็จะทราบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นทำอะไรบ้าง แล้วก็ทำไมถึงได้ตรัสรู้ อำนาจแห่งพระองค์ที่ได้มีความปรารถนาดีต่อมวลมนุษย์และสัตว์โลกที่มีกิเลสทั้งหลาย พระองค์ได้มองเห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายนั้น มีความทุกข์เพราะเกิดขึ้นมาแล้วต้องแก้ปัญหาอยู่ไม่จบสิ้น ตั้งแต่เกิดไปจนทั้งตาย ตั้งแต่เกิดแล้วก็ไปจนกระทั่งตายแก้ปัญหาตลอดทุกวี่ทุกวันทุกเวลานาที เมื่อเป็นเช่นนี้ ความทุกข์อะไรเล่าจะยิ่งใหญ่ไปกว่าการเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าถ้าเราเกิดชาตินี้ชาติเดียว ไม่ช้าไม่นานเราก็ตายถ้าเราไม่เกิดอีกจะเดือดร้อนอะไร ลำบากชาติเดียวไม่กี่สิบปีเราก็ตายแล้วแต่ว่าใครจะมาให้หลักประกันแก่เราได้ล่ะว่า เราไม่มีการเกิดในชาติหน้า ด้วยเหตุนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มองเห็นทุกโทษภัยของสัตว์ทั้งหลายที่ต้องเวียนว่ายตายเกิด พระองค์จึงได้บำเพ็ญบารมี ที่ว่าบำเพ็ญบารมีก็หมายความว่าสร้างปัญญาขึ้นมาในเรื่องของชีวิตนี่แหละสร้างปัญญาขึ้นมา แต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละชาติจนนับชาติแทบไม่ไหว ต่อต่อกันมาจนนับชาติแทบไม่ได้ ดังนั้นในครั้งใน ในตอนสุดท้ายของชีวิตของพระองค์ท่าน เมื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว อำนาจแห่งความตรัสรู้เหล่านั้นจึงได้บันดาลให้ท่านรู้สารพัดอย่าง ตั้งแต่ในอดีตอันแสนไกลและในอนาคตทั้งหมด เราจึงเรียกว่าความตรัสรู้ ไม่ใช่นั่งคิดนั่งค้นนั่งหาเหตุผล เหมือนกับที่เราเข้าเข้ามาศึกษาเล่าเรียนหรือว่านักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งทั้งหลายที่มีความรู้ความเข้าใจ ด้วยเหตุดังนี้ความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ต่างๆที่เรามองเห็นได้และมองเห็นไม่ได้มากมาย ซึ่งธรรมดาสามัญ ถ้าเป็นฤาษีชีไพรก็อาจจะเห็นผีผีสางเทวดาได้เหมือนกันแต่รายละเอียดมองไม่เห็นเช่นจิตมีการเกิดดับอย่างไรเพราะนั้นพวกศาสนาพราหมณ์ที่เขาทำสมาธิแล้วสามารถ เห็นการเกิดของสัตว์ทั้งหลายได้เขาก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าจิตนั้นเป็นอมตะล่องลอยไปเที่ยวได้เกิดได้ ซึ่งถ้าผู้ใดเข้าใจผิดว่าจิตนั้นล่องลอยไปเกิดได้ อย่างคนไทยนี่ก็เข้าใจผิดตามศาสนาพราหมณ์แยะเลยเพราะเข้าใจผิดคิดว่าล่องลอย เช่นใช้คำว่าสัมภเวสี จิตของเรานี้ ล่องลอยไปเที่ยวได้หาที่เกิด อย่างว่าแสวงหาที่เกิดก็มีแปลลงไป เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าไม่ได้เรียนพระอภิธรรมปิฎกและเอาบาลีตรงนี้มาแปลออกไปว่าสัมภเวสีได้แก่ สัตว์ที่ตายลงไปแล้วแล้วก็ไปล่องลอยเที่ยวได้แสวงหาที่เกิด ผมจึงได้ตั้งคำถามว่า ถ้าสัตว์นั้นมีล่องลอยไปแสวงหาที่เกิดได้อย่างว่าแล้ว สัตว์นั้นก็จะต้องไปคอยดูทีเดียวว่า พ่อแม่สมสู่อยู่ด้วยกันที่ไหน พ่อแม่ดีสักแค่ไหน สัตว์ทั้งสัตว์ทั้งหลายก็ไปไปชุลมุนรุมมาดูทีเอาละเราจะเกิดกับพ่อแม่คนนี้ละ แม่ เป็นยังไงครับ พวกสัตว์ทั้งหลายที่จะแสวงหาที่เกิดก็ทะเลาะกันใหญ่ทีฉันจะเกิดฉันจะเกิดก็ต่างคนต่างแย่งกันเกิดก็พ่อแม่ดีๆใครก็อยากเกิดพ่อแม่รวยๆพ่อแม่ดีๆเพราะฉะนั้นบาลีตัวนี้แปลกันทั่วไปหมดในประเทศไทยเยอะแยะเลยไปอ่านเถอะสัมภเวสีคือธรรมชาติคือสัตว์ที่ตายแล้วไปล่องลอยเที่ยวได้แสวงหาที่เกิด พอมาเรียนพระอภิธรรมแล้วเราถึงได้รู้ว่า มันล่องลอยไม่ได้ตายแล้วมันดับปุ๊บจากนี้มันก็ปฏิสนธิปั๊บทันทีเหมือนกับจิตที่เกิดดับที่เราเรียนวิถีจิตที่แล้วแล้วมานะพอดับปุ๊บมันก็ปฏิสนธิทันทีมันไม่ได้มีร่องรอยแต่ถ้าร่องรอยก็มีได้เหมือนกันคือร่องรอยมาเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเทวดานี่มันก็ล่องรอยแต่ไม่ได้ไปแสวงหาที่เกิดนะ มันก็ล่องลอยได้แต่ไม่มันไม่ได้ไปแสวงหาที่เกิดต้องเกิดทันทีจะเกิดเป็นอะไรก็ตามเกิดทันทีจำไว้นะครับตายต้องเกิดทันที จิตเจตสิกกรรมชรูปดับลมในภพชาติและในทันทีนั้นมีจิตปฏิจิตเจตสิกกรรมชรูปปฏิสนธิคือเกิดในภพชาติใหม่สองจิตสองประเภทนี้ติดกันเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมาคั่นกลาง ผมไม่ได้หมายความว่าห่างห่างไม่ได้นะครับเช่นตายที่นี่แล้วไปเกิดที่เชียงใหม่ก็ได้แต่ถ้าว่ามันต้องติดไม่มีอะไรตรงกลางไม่มีจิตดวงอื่นเข้ามากลางไม่มีร่องรอยไปเที่ยวได้เกิดเพราะฉะนั้นสัมภเวสีเขาจึงมีกำหนดตัวเลขไว้เลยว่ามีจิตอยู่สิบเก้าประเภททำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องนี้หมายถึงการตายการเกิดนี่แหละ เช่นจุติไปจากมนุษย์แล้วก็ไปเกิดเป็นอะไรอะไรเนี่ยมีจิตพวกนี้ ท่านทั้งหลาย เรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของชีวิต ของสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของชีวิตด้วย แล้ว เราก็มีชีวิตขึ้นมาแล้ว เราก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของเรา ดังนั้นถ้าผู้ใดผู้หนึ่งไม่ได้ค้นคว้าหาความจริงในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด และก็เชื่อตามๆกันว่าตายแล้วสูญบ้างล่องลอยไปเที่ยวได้หาที่เกิดบ้างอะไรบ้าง ความเสียหายก็เกิดแก่ชีวิตเป็นอันมากครั้งหนึ่งพระสาติซึ่งเป็นพราหมณ์ แล้วก็บวชในพระพุทธศาสนา เป็นพราหมณ์นะครับเคยปฏิบัติมาทางพราหมณ์แล้วมาบวชในพระพุทธศาสนาก็เที่ยวได้พูดกับพระทั้งหลายว่า สัตว์ทั้งหลายก็ล่องลอยไปที่หาที่เกิด ใครทำบาปก็ไปเกิดในที่ที่ไม่ดีใครทำบุญก็ไปเกิดในที่ที่ดี ถ้าว่าโดยหลักการแล้วใครๆฟังแล้วก็คิดว่าเอ๊ะน่าเชื่อน่าน่าสนใจ ก็พูดเหมือนกับความจริงนี่ว่าใครทำบาปก็ไปเกิดไม่ดีใครทำบุญก็ไปเกิดที่ดีๆก็พูดพูดอย่างนี้น่าจะถูกต้องแต่มีพระบางองค์ที่ท่านมีปัญญามากเพราะมีพระวิธรรมเข้าไปสู่ในใจ ท่านก็ไปเล่า ในเวลาประชุมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประชุมอยู่พระพระท่านนี้ก็ได้ร้องขึ้นมาว่า พระสาติเที่ยวได้พูดอย่างนี้กับบรรดาพระทั้งหลายว่า สัตว์เมื่อสิ้นชีวิตลงไปแล้วก็ล่องลอยเที่ยวได้หาที่เกิด ใครใครทำบาปก็ไปเกิดตามบาปใครทำบุญก็ไปเกิดตามบุญ ความเสียหายจะเกิดขึ้นหรือไม่ถูกหรือต้องถูกหรือผิดประการใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตำหนิพระสาติว่าโมฆะบุรุษ แปลว่าบุรุษผู้เสียเปล่า ความเข้าใจของท่านเสียหายตอบ ความจริงตรงกันข้ามกับความจริงและจะเสียหายแก่ผู้ที่ปฏิบัติ ทำไมเล่าเพราะเข้าใจว่าจิตนั้นเที่ยง จิตนั้นไม่เกิดไม่ดับ ตายแล้วก็ล่องลอยที่ได้หาที่เกิดได้ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใดเข้าใจว่าจิตของตนไม่เกิดไม่ดับดังนี้แล้วความฝังมั่นว่าจิตไม่เกิดไม่ดับจิตไม่เกิดไม่ดับก็จะเป็นตัวสกัดกั้นหนทางเดินที่จะไปสู่ความพ้นทุกข์ เมื่อเราจิตเราเชื่อแน่ว่าจิตไม่เกิดไม่ดับวิปัสสนากรรมฐานก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่าพิจารณารูปนามเพื่อหวังจะให้เห็นว่ารูปนามนั้นไม่ใช่คือที่ปรากฏต่อหน้าเช่นที่ตาหรือที่หูเนี่ย มีแต่รูปเป็นตัวมากระทบมีแต่จิตเข้าไปรับกระทบมีแต่รูปแต่นาม และรูปนามนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แปลว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งรูปทั้งนามไม่ว่าจะทวารตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจก็ตาม เมื่อท่านมีความแน่วแน่ว่าจิตไม่ดับ อนิจจังทุกขังอนัตตาก็ถูกกั้น วิปัสสนาญาณก็เกิดไม่ได้ทีเดียวเพราะฉะนั้น โมฆะบุรุษเสียหายมากต่อไปอย่าพูดคำนี้อีกนะ ท่านทั้งหลายเห็นไหมครับเพียงแต่ยึดว่าจิตไม่เกิดไม่ดับ สกัดกั้นหนทางพ้นทุกข์ซะแล้ว เดี๋ยวนี้ทำสมาธิกันทั่วไปหมดเลย แล้วก็ไม่ได้ พิจารณาว่าความเกิดดับของนามของรูปเป็นอย่างไร ก็คือการกั้นไม่ให้หนทางเดินไปสู่ความพ้นทุกข์นั่นเอง เพราะว่ามีความมั่นคงอยู่ในใจซะแล้วดังนี้ หนทางพ้นทุกข์คือปรากฏการณ์ที่ปรากฏอยู่ต่อหน้า คลื่นแสงคลื่นเสียงมันก็เกิดดับต่อๆกันไม่ขาดสาย จิตของเราที่เข้าไปรู้ก็เกิดดับไม่ขาดสายอนิจจังทุกขังอนัตตาที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าก็เกิดไม่ได้ แปลว่าสกัดกั้นหนทางเดินที่จะไปสู่ความพ้นทุกข์ความเสียหายใหญ่หลวงก็เกิดขึ้น ในประเทศไทยก็เข้าใจอย่างนี้กันมากเหลือเกิน แต่ก็ยากที่จะทำความเข้าใจเพราะว่าต้องศึกษาเล่าเรียนให้มากขึ้น ผมได้นำท่านทั้งหลายมาในเรื่องนี้ก็เพื่อจะให้เห็นว่าเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเป็นเรื่องสำคัญของชีวิต เพราะเกิดชาติเดียวหนเดียวชาตินี้มันไม่สำคัญทนเอาไม่นานเท่าไหร่เราก็ตายแต่ใครมารับประกันแก่เราเล่าว่าจะไม่มีชาติหน้า เพียงแต่อนุสัยกิเลสที่ผมเขียนไว้ที่เขียนเขียนไว้นั่นน่ะก็ยังไม่รู้มันมาจากไหนเช่นกามราคานุสัยมีความโลภติดมาจากจะติดติดใจมาหรืออ่าปฏิฆานุสัยความโกรธความเกลียดเสียใจทุกข์ร้อนไอ้ที่ติดติดใจมา ไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันมายังไงไปยังไงเพราะฉะนั้นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อเป็นเรื่องสำคัญดังนี้แล้วจึงเป็นเรื่องที่ท่านทั้งหลาย และใครๆก็ตามควรจะใส่ใจและหาหนทางเข้ามาศึกษาหาความรู้ตลอดจนกระทั่งหาบทพิสูจน์ให้ได้ เพราะว่าผมได้เคยแสดงไว้บ่อยๆว่าบทพิสูจน์นั้นไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องปฏิบัติสมาธิ ปฏิบัติสมาธิก็มีบทพิสูจน์ปฏิบัติวิปัสสนาก็มีบทพิสูจน์ และศึกษาทฤษฎีก็มีบทพิสูจน์ ดังที่ผมได้แสดงไปเมื่อตอนเช้าว่า จิตที่เป็นวิบากเข้ามาร่วมยังไงในขณะเห็นในขณะได้ยินอดีตชาติไม่มาร่วมมันเห็นมันได้ยินไม่ได้ดังนี้เป็นต้น คราวนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นว่าการเวียนว่ายตายเกิดอย่างไร การเวียนว่ายตายเกิดอย่างไรนี้มันเป็นเรื่องใหญ่และผมบรรยายปาฐกถา ที่จริงพิมพ์เป็นหนังสือเมื่อเห็นจะยี่สิบกว่าปีมาแล้วผมปาฐกถาสิบสองครั้ง พูดเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด แล้วเดี๋ยวนี้มาพูดชั่วชั่วเวลาเล็กน้อยดังนั้นผมก็ขอพูดสั้นๆนำทางท่านแล้วท่านก็อ่านจากหนังสือเอามีเล่มเล็กเล่มหนึ่งชื่ออ่า ตายคนตายแล้วเกิดได้อย่างไรและอีกเล่มเล่มหนาปาฐกถาสิบสองครั้งชื่อเรื่องว่าชีวิตภายหลังความตาย ท่านทั้งหลาย เราได้เรียนกันไปแล้วว่า <coughs> จิตใจของเรานั้นจิตใจของสัตว์ทั้งหลายนั้น ย่อมจะมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปต่อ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 กันไปไม่ขาดสาย ด้วยเหตุนี้เมื่อเวลาที่ บุคคลนั้นสิ้นชีวิต มันก็มีการต่อไปไม่ขาดสายเหมือนกัน ซึ่งประเดี๋ยวผมก็จะได้ชี้ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่าวิธีการที่มันต่อไปยังชาติใหม่ภพชาติใหม่หรือบุคคลคนใหม่เป็นไปได้อย่างไร ก่อนอื่นเรามาพูดกันถึงเรื่องของการตายซะก่อน เราตั้งคำถามว่า เวลาที่สัตว์ทั้งหลายตายนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง แน่นอนความตายใครๆก็รู้แต่รู้รู้เมื่อตายแล้วนะครับ ในขณะกำลังตายและในขณะที่ก่อนจะตายเพียงเล็กน้อยรู้ไม่ได้ ไม่มีปัญญาของปุถุชนคนใดจะเข้าถึงความจริงอันนี้ได้มีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เท่านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ว่า คนที่ตายนั้นมีการตายด้วย สี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง เขาเรียกว่าอายุขยะมรณะมรณะแปลว่าความตาย หมายถึงการตายโดยสิ้นอายุได้แก่บุคคลผู้ซึ่งมีอายุมาก ในที่สุดก็ต้องตาย เพราะทนร่างกายมันแก่แล้วทำงานไม่เต็มไม่ได้เต็มไม่ได้เต็มที่แล้วก็ต้องตายนี่ตายเพราะสิ้นอายุ ข้อที่สองกรรมมัคขยะมรณะหมายถึงว่าหมดกรรมที่จะปกปักรักษาซะแล้ว หมายถึงอะไรกรรมที่ปกปักรักษาการที่เรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ เราเห็นได้ได้ยินได้ ทุกสิ่งทุกอย่างพฤติกรรมต่างๆทำอะไรออกไปได้ก็เพราะว่าอำนาจของกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลอุปถัมภ์ไว้ ทำให้เรายังมีชีวิตอยู่กรรมมัคขยะมรณะ แล้วก็ท่านทั้งหลาย ความตายข้อที่สาม คือ หมดทั้งกรรมด้วยหมดทั้งอายุด้วยทั้งสองอย่าง แปลว่าแก่ด้วยแล้วก็หมดกรรมที่จะปกปักรักษาด้วย อายุขยักและกรรมมัคขยักมรณะ ส่วนข้อที่สี่เรียกว่าอุปเฉทกะมรณะ อุปเฉทกะได้แก่อุบัติเหตุแต่คนโดยมาตรไปแปลผิด อุบัติเหตุจะต้องรถคว่ำจะต้องเรือบินตกแล้วถึงจะเป็นว่าอุบัติเหตุ ความจริงอุปเฉทกะมรณะไม่ได้หมายความว่าอุบัติเหตุดังกล่าวนั้นโดยทั้งทั้งหมดเพราะบางทีนอนอยู่บนเตียงอุบัติเหตุก็ได้ เมื่อแยกแล้วผมก็จะได้ชี้ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เป็นดังนี้ครับ คนถึงที่ตายมีไหมอ่ะจริงไหม ไม่ถึงที่ตายแล้วตายมีไหม ถ้าเราพูดอย่างนี้กับประชาชนชาวบ้านทั่วไป ใครๆก็พากัน พูดว่าถึงที่ตายแล้วต้องตายจึงได้ใช้คำว่าเมื่อถึงที่ตายก็วายชีวาวาส ไม่อะไรใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสันแม้นถึงที่ตายก็ต้องวายชีววันยังไม่ทันคิดลายก็ตายเอง คำกลอนเขาว่ากันมาตั้งแต่สมัยเก่าๆนะ ทีนี้เราถามในในฐานะที่เราเรียนพระอภิธรรมกันเนี่ยว่า แล้วก็ตามหลักธรรมะถึงที่ตายมีไหมหรือไม่ถึงที่ตายก็ตายได้ คำตอบก็คือถึงที่ตายมีและไม่ถึงที่ตายก็มี เออตกลงมีสองอย่าง ถึงที่ตายก็มีไม่ถึงที่แล้วต้องตายก็มี เดี๋ยวนี้แยกออกไปอย่างนี้ครับอายุขยักกรรมขยักหมายถึงว่าอ่าหมดอายุและหมดกรรม หมดทั้งอายุหมดทั้งกรรมนี้ถึงที่ตาย ถึงคราวแล้วอยู่ไม่ได้หมดกรรมปกปักรักษาแล้วจะอยู่ได้อย่างไร ส่วนข้อสี่เรียกว่าอุปเฉทกะมรณะ อุปเฉทกะมรณะไม่ได้หมดครับอายุก็ยังไม่ถึง กรรมก็ยังปกปักรักษาอยู่แต่ต้องตายลงไป เรียกว่าตายโดยไม่ถึงที่ ดังนั้นคำตอบในสภาวะธรรมก็ตอบว่าถึงที่ตายก็มีสามข้อ แต่ไม่ถึงที่ตายแต่ต้องตายข้อหนึ่ง ข้อสุดท้ายที่เรียกว่าอุปเฉทกะมรณะ ส่วนอุปเฉทกะมรณะไม่ได้หมายความอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่าไม่ใช่เรือบินตกหรือว่าเรือเรือไปจมน้ำ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้อยู่บนเตียงแล้วตายเฉยๆก็ได้ ตายสำหรับข้อสุดท้ายนี้หมายความว่าอะไร ถ้าผมยกตัวเลขขึ้นมาท่านทั้งหลายก็จะเข้าใจง่าย สมมุติว่ากรรมที่เราที่อุปถัมภ์เราให้คงมีชีวิตอยู่เขาเรียกอุปถัมภกกรรม อำนาจของกรรมที่เราทำดีไว้จะอุปถัมภ์ชีวิตของเราอยู่ให้อยู่ถึงเวลาไหน ทีนี้กรรมที่อุปถัมภ์เนี่ยมันยังไม่หมดครับ แต่ว่าอกุศลกรรมที่เราเคยเบียดเบียนใครก็แล้วแต่ที่ทำไว้ในชาติเก่าๆ กำลังเข้ามาให้ผล ต้องได้รับความลำบากหลายอย่างแล้วแต่มันจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอกุศลกรรมที่ทำไว้มันต่างๆกันนี่มันไม่เหมือนกันดังนั้นกรรมที่เป็นฝ่ายบาปมันเข้ามาในเวลานี้สมมุติว่ามัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตายแล้วต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าตาย กรรมที่มาปกปักรักษาเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ากรรมมันตัดรอนมันก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตายแต่กรรมที่มาตัดรอนเนี่ยมันไม่ครบร้อยครับมันตายไม่ได้ หมายความว่ากรรมในอดีตส่งผลให้ เก้าสิบห้า แต่เพราะตกอยู่ในความประมาทในชาตินี้ ห้าเติมลงไปครบร้อยเลย ดังนั้นการตายสามข้อที่กล่าวไปแล้วเป็นการตายเพราะอำนาจของกรรม และเพราะอำนาจของอายุของอะไรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องกรรมด้วย แต่ว่าการตายของ ของชาติของ อุปเฉทกมรณะนี้เป็นการตายที่เรียกว่าเป็นกรรมปัจจุบันครับ อันนั้นเป็นกรรมในอดีต มาร่วม และทำให้ตายไปสามข้อแรกนะครับแต่สำหรับอันหลังนี้ กรรมปัจจุบันเป็นตัวการ อุปเฉทกมรณะมันมาเติมอีกห้าเช่นยกตัวอย่างว่าป่วยเจ็บขึ้นมาแล้วก็พูดว่าช่างมันเถอะ ถึงที่ตายก็ตายเองไม่ต้องรักษาหรอกไปโรงพยาบาลก็ไม่ไป อ้าวไม่ยอมไม่ยอมรักษา คือกรรมปัจจุบันทำหรือมิฉะนั้น ป่วยเจ็บอะไรขึ้นมา แล้วก็ ชอบเที่ยวกลางคืน กินเหล้าเมายา ขึ้นรถลงเรือตกอยู่ในความประมาทเพราะด้วยเหตุนี้แหละครับความตายที่เกิดขึ้นจึงเรียกว่าเป็นกรรมปัจจุบัน แต่ถ้าหากว่ากรรมในอดีต มันไม่มากนะครับมันไม่มีตายแล้วครับ ประมาทมันยังไม่ตายเลยยังรอดได้เลย ท่านทั้งหลายตกอยู่ในความประมาทก็รอดได้ ยกตัวอย่างผมขอยกตัวอย่างเช่น เรือในทะเลเนี่ยลูกคลื่นมันใหญ่ซัดเรือเนี่ย ขึ้นมาบนบนดาดฟ้าเนี่ย ตามธรรมดาสมัยก่อนเนี่ยลูกคลื่นมันซัดมาเนี่ยพวกกะลาสีพวกอะไรนี่เขาต้องช่วยกันดึงช่วยกันจับช่วยกันทำ ทีนี้ลูกคลื่นมันก็พาคนพากะลาสีตกไปคนหนึ่งตกไปในน้ำ ลูกคลื่นซัดมาบนเรือแล้วพายุใหญ่มาซัดเอาลูกคลื่นพา กะลาสีตกไปในน้ำบรรดาเพื่อนฝูงทั้งหลายที่อยู่บนเรือก็พากันพูดว่าเอ๊ะ เราดึงเขาไม่ทันแล้วพากันเสียใจ แต่ว่าคิดว่าต้องตายแน่นอนแล้วแต่ที่ไหนได้ลูกคลื่นมันมาอีกทีครับมันพาไอ้คนที่มันจะตายมันขึ้นมาบนดาดฟ้าอีกที ไอ้พวกเพื่อนฝูงทั้งหลายก็โดดคว้ากันใหญ่คว้าได้ครับ แล้วถามว่าเป็นยังไงบ้างไม่เป็นไรกินน้ำอิ่มเท่านั้นเอง ท่านทั้งหลายมันก็ไม่ตายครับเนี่ยทั้งๆที่ มันควรจะตายแล้วมันไหลไปในในทะเลแล้วนี่ อ้าวหรืออีกคนที่ผมรู้จักดีด้วย มารับสารภาพกับผมพูดว่าอย่างไรเขาบอกว่า เขาอยู่บ้านนอก จังหวัดอะไรเขาก็ได้ผมฟังแล้วเขาบอกว่าเขาไป รักผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านเขานั่นแหละ คุยกันอะไรกันอยู่เสมอจนกระทั่งผมไม่จำเป็นจะต้องฝากความรักเลยรู้กันอยู่ว่าต้องรักและต้องแต่งงาน แต่ว่าไอ้เจ้าหนุ่มกรุงเทพนี่มันเข้าไปมันเป็นญาติห่างๆแล้วไปพักที่บ้านนี้ เผลอหน่อยเดียวละครับมันแต่งงานกันซะแล้ว ผมรักเขาเขามานี่ไม่ใช่ปีเดียวนะครับตั้งแต่ยังอายุอายุยังน้อยอยู่เลยจนกระทั่งโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วจะไม่ให้ผมเสียใจยังไงจริงอยู่ผมยังไม่ได้บอกรักเขาสักคำแต่มันรู้กันโดยปริยายแล้วผมจะต้องบอกทำไม แต่เขาเกิดแต่งงานซะแล้วพ่อแม่เขาก็บังคับแต่งงานผมเสียใจมาก ผมเข้ากรุงเทพ ไอ้วันนั้นนะเขาบอกเขานอนไม่หลับตลอดคืนถามว่าทำไมก็เสียงมโหรีมันดังแล้วผมจะนอนได้ยังไงล่ะบ้านมันอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงเนี่ย ผมก็เลยเข้ากรุงเทพรุ่งขึ้นเช้าเข้ากรุงเทพ แล้วถามว่าเข้ามาทำไม ว่าผม เร่าร้อนทนไม่ไหวผมก็เข้ากรุงเทพผมก็นั่งรถเมล์ไปสุดสายแล้วก็นั่งรถเมล์กลับแล้วนั่งสายโน้นสายนี้ผมไปทุกสาย แก้กลุ้มเขาบอกแก้กลุ้มไปทุกสายคิดฆ่าตัวตายด้วยเจ็บใจผู้หญิงเขา ไปไปรัก คนกรุงเทพเสียแล้วคนกรุงเทพรูปหล่อด้วยแล้วปากหวาน แล้วเป็นไงครับเขาบอกว่าเขาก็เลย พอดีอายุเกณฑ์ทหาร เขาก็ไปสมัครเลยไม่ต้องจับใบแดงใบดำขอเป็นทหาร แล้วก็ออกสงครามพอดีสงครามในในอินโดจีนไงครับออกสงครามในอินโดจีน แล้วเขาว่าไง ตอนนั้นนะผมมันไม่มีไม่ไม่ไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วนะ คิดว่าตายก็ตายตายเพื่อชาติเพราะคิดอยากตายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ลูกระเบิดมันลงไอ้พรรคพวกผมมันเข้าเข้าไปซ่อนอยู่ใน อยู่ใน อ่าหลุมหลบภัย ผมไม่ยอมครับผมนอนแบหลาให้มันทิ้งเลย แล้วลูกระเบิดก็ไม่ลงผมสักที ไอ้ลูกระเบิดมันกลับไปลงไอ้ไอ้ไอ้หลุมหลบภัยก็มี อ้าวเวลาที่จะบุกเขาบอกเวลาผมจะบุกเข้าไปข้างหน้าเนี่ย แม้คนโน้นคนนี้ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนโอ้ยต้องระวังตัวแจเชียวกลัวลูกปืนกลัวลูกระเบิดผมไม่กลัวผมวิ่งเข้าไปเลย ผมอยากให้มันโดนและให้มันตาย แหมมันก็โดนบ้างเหมือนกันแต่มันไม่ตายครับรักษาหายแล้วเขาก็ส่งกลับไปใหม่ผมก็เอาอีกยอมตายมันก็ไม่ตายสักที เห็นไหมครับ คนอยากตายแต่ไม่ตาย แล้วเป็นไงครับไอ้พวกเขาบอกตายไปเยอะไอ้ที่หลบๆซ่อนๆตายไปเยอะแต่ผมไม่ตายและในที่สุดเมื่อเขามาหาผมเนี่ยเขาจูงเด็กมาคน ถามว่านี่ใครล่ะลูกเองลูกผมนะครับไอ้ตอนกลับมาผมได้ยศอะไรเป็นใน เป็นในสิบเอกแล้วก็ต่อต่อมาเดี๋ยวนี้เป็นในร้อยแล้วครับ อ่าเป็นในร้อยเพราะว่าผู้บังคับบัญชาบอกว่าแม่กล้าหาญที่สุด ความจริงผมไม่ได้กล้าหาญเลยผมอยากตายแต่หักเล่าทีนี้เขาบอกผมกล้าหาญเขาเลยเลื่อนชั้นผมจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ผมเป็นในร้อยแล้วนี่ลูกคนนี้แต่งงานใหม่ไอ้ไอ้ไอ้คนที่ผมรักนะเลิกกันทีไม่คิดแล้วเดี๋ยวนี้แต่งงานแล้ว ท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ว่า คนเรามันไม่ถึงคราวจะตายบางทีตกอยู่ในความประมาทมันก็ไม่ตายก็มี แต่บางคนตกอยู่ในความประมาท ไม่ไม่ได้ตกอยู่ในความประมาทและตายก็มีแต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าว่าถึงโดยหลักการแล้ว อายุอายุ อุปเฉทกมรณะหมายถึงกรรมที่จะมาตัดรอนให้เราตายเนี่ยมันยังไม่ครบนะครับยังไม่ตายนะ กรรมปัจจุบันเป็นตัวการทำให้ตาย เช่นไม่กินอยู่กินยาหรือตกอยู่ในความประมาทสารพัดอย่าง ด้วยเหตุนี้ความตายก็เกิดขึ้นท่านทั้งหลาย ผมต้องพูดย่อๆสั้นๆที่สุดเพราะเวลามันเหลือน้อย อ่าต่อไปนะครับเอาแต่เรื่องหัวข้อสำคัญและเรื่องใหญ่ วิถีจิตก็เหมือนกับที่แสดงไปเมื่อเช้านี้แต่นั่นเป็นการแสดงถึงเรื่อง เห็นได้ยินและคิดนึกแต่นี่เป็นเรื่องของวิถีจิตที่ ใกล้จะถึงแก่ความตาย ผู้ใดก็ตามที่ใกล้จะถึงแก่ความตายเขาเรียกว่ามรณาสันนการ มรณาแปลว่าตายสันนะแปลว่าใกล้มรณา สันนการ แปลว่าใกล้ความตายแต่อาจจะไม่ตายก็ได้นะ เช่น ยกอาจยกตัวอย่างว่า เวลานั้นใกล้จะถึงแก่ความตายแล้วแต่ว่ามันก็ยังคิดโน่นคิดนี่พูดโน่นพูดนี่ยังแสดงออกได้บางทีก็ไม่ได้บางทีก็สลบแล้วแต่ เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นตอนใกล้จะตายนี้ยังไม่ถึงคราวที่จะตาย เขาก็ยังไม่ตายรอดได้แล้วก็เรียกว่ามรณาสันการอาจจะเป็นวันสองวันเดือนสองเดือนก็ตามใจนะครับ อยู่ในฐานะยังไงก็ได้ทั้งนั้นแต่ไม่ตายก็แล้วกันแปลว่าใกล้เท่านั้นแต่ไม่ตายก็ได้ตายก็ได้ คราวนี้ถ้าสมมุติว่า มรณาสันการผ่านไปแล้ว ถึงคราวที่เขาจะต้องตายแล้วจะเข้าเขตมรณาสันนวิถีนี่ครับ จะมองเห็นชื่อบอกว่ากรรมชรูปเริ่มดับ กรรมชรูปคืออะไร ท่านทั้งหลายเวลาปฏิสนธิเกิดเกิดขึ้นมานะครับประสาทตาประสาทหูประสาทจมูกประสาทลิ้นประสาทกาย ปรมาณูที่รวมกันเป็นเพศหญิงเพศชาย และที่ตั้งที่อาศัยของจิตทั้งหมดเหล่านี้มาจากอำนาจของกรรม อำนาจของกรรมไปผันแปรเซลล์ของบิดามารดาให้เป็นรูปนี้คือมีมีรูปประสาทตาหูจมูกลิ้นกายเพศหญิงเพศชายทุกอย่างเนี่ยอำนาจของกรรมไปผันแปรเซลล์ของบิดามารดา แต่ว่ามันมันเป็นมาตลอดจนกระทั่งชั่วอายุ ครั้นถึงเวลา ใกล้จะตายเต็มทีแล้ว อำนาจของกรรมมัชรูปเริ่มดับ จะเป็นวิถีจิตที่เกิดขึ้นกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับในวิถีนี้ อาจจะเป็นสิบเป็นร้อยก็แล้วแต่แต่ว่ามันเริ่มดับ หมายความว่าอะไรหมายความว่า อำนาจของกรรมมัชรูปมันไม่ทำประสาทตาประสาทหูแล้ว ไม่ทำหมดทุกอย่างจิตก็ไม่จับอารมณ์ที่ได้ใหม่ หมายความถึงเสียงที่มากระทบหูก็ดีรูปที่มากระทบตาก็ดีอะไรอะไรมากระทบไม่ได้ทั้งสิ้น จิตที่เกิดในวิถีนี้มันจะจับอารมณ์ที่มาจากมรณาสันนการ จิตในมรณาสันนวิถีสันนวิถีแปลว่าติดชิดกับความตายสันนวิถีวิถีที่ติดชิดกับความตาย อารมณ์ที่เกิดขึ้นของมรณาสันนวิถีนี้จะจับอารมณ์ที่มาจากมรณาสันนการตัวเองจับไม่ได้คือเห็นไม่ได้ได้ยินไม่ได้คิดไม่ได้ ในเวลานี้การงานของร่างกาย แปลว่าอำนาจที่จะแสดงออกไม่มีแล้ว ดังนั้นในเวลานี้ก็แปลว่าต้องหยุดแล้วหยุดการทำงานแล้ว คืออำนาจกรรมชรูปตามธรรมดากรรมชรูปมันทำแล้วนะครับ แล้วถึงสิบเจ็ดขณะมันก็ดับแล้วมันก็ทำต่อๆกันทุกขณะต่อๆกันไปแต่สำหรับคนที่ติดชิดกับความตายในมรณาสันวิถีนี้กรรมชรูปมันทำแต่มันไม่ทำต่อครับ มันมีแต่ดับไปฝ่ายเดียวเมื่อมันดับไปฝ่ายเดียวดังนี้แล้วผ่านมาจนถึงตถาลพนะมาถึงตรงนี้ครบสิบเจ็ดขณะกรรมชรูปมันดับหมดสิ้น แปลว่าที่ตั้งที่อาศัยของจิตก็ดีหรือว่าตาหูจมูกลิ้นกายทุกอย่างระบบประสาททุกอย่างดับหมดสิ้นเมื่อดับหมดสิ้นแล้วจะอยู่ได้ยังไงล่ะครับจิตใจมันต้องอาศัยที่ที่ตั้งนี่เหมือนอย่างประสาทตาเนี่ยต้องเป็นที่ตั้งอาศัยของจิตเวลาเห็น แล้วเห็นนะไม่มีประสาทตาจะเห็นได้ยังไงเล่า แล้วก็จิตมันจะตั้งอยู่เพราะอาศัยที่ตั้งที่อาศัยของจิตที่ตั้งอยู่ที่หัตถยวัตถุที่หัวใจ หัวใจที่ตอนบนนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวนี้มันดับซะแล้วนี่เพราะด้วยเหตุนี้แหละครับมันจึงต้องเกิดจุติขึ้น เมื่อเราตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องตาย ตอบคำถามนี้ว่าเพราะว่าหมดกรรมก็ดีหมดอายุก็ดีหรืออุปเฉทกมรณะก็แล้วแต่ ในขณะต้องตายก็เพราะเหตุว่าอำนาจกรรมมัชรูปหมดการปกปักรักษา มีแต่ดับไปฝ่ายเดียว และในที่สุด เมื่อมันไม่มีที่ตั้งที่อาศัยก็จิตก็ต้องดับลงแปลว่าตายในขณะตายนั้นเกิดอะไรขึ้นรายละเอียดมีมากนะครับมีปัจจัยเข้าเท่าไหร่เท่าไหร่มีรายละเอียดเยอะ สำหรับผู้ที่เรียนไปนานๆแล้วจะเข้าใจมีเจตสิกประกอบยังไงบ้างมีรายละเอียดมากจริงๆแล้วในทันทีที่จุติแปลว่าดับนั้น จิตเจตสิกกามชรูปดับหมดพร้อมกันเลยดับหมดสิ้นเราเรียกว่าตาย และเมื่อตายแล้วทันทีที่ตายนั้นก็ปฏิสนธิแปลว่าเกิดขึ้นในภพชาติใหม่ เอาแค่ตายก่อนนะครับแล้วภพชาติใหม่เดี๋ยวก็ว่าอีกทีทำไมถึงเกิดในภพชาติใหม่ ท่านทั้งหลาย เมื่อ นานมาแล้วหลายปีแล้วนะครับที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งก็เชิญผมไปขอให้ไปพูดเรื่องการจุติปฏิสนธิ เฉพาะอย่างยิ่งเรื่องปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา แล้วก็แพทย์มาเชิญ ในแพทย์เชิญให้พูดแล้วเสร็จแล้วก็ มีนางพยาบาลมีนางผดุงครรภ์อะไรเนี่ยรวมรวมกันก็ประมาณหลายสิบอยู่รวมรวมเจ็ดแปดสิบนะ แล้วทีนี้ก็ ผมก็บรรยายอย่างนี้ครับว่าไปเรื่อยๆแต่มันยาวนานกว่านี้นะครับเขาให้เวลามาก พอบรรยายไปจบเสร็จแล้วถึงปฏิสนธิคุณหมอเขามาเชิญเนี่ยเขาสั่งว่า คุณหมอบอกว่าอย่าพูดเมื่อตอนเห็นแล้วเด็กโตแล้วไม่ต้องเอาไอ้ตอนที่มันยังไม่เห็นนี่แหละมันอยู่ในครรภ์แล้วยังไม่เห็นเนี่ยให้ผมพูดให้ละเอียดตรงนี้ ผมก็พูดจนจบ พูดจนจบเสร็จแล้ว ผมก็บอกคุณหมอครับ ผมบรรยายจบแล้วถามผมมาหลายหลายหลายหัวข้อแล้วผมก็ตอบไปแล้วนะ เดี๋ยวนี้ผมจะขอถามคุณหมอบ้างนะครับ เขาบอกไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้เรียนธรรมะถามไม่ได้ ผมบอกผมไม่ได้ถามธรรม ธรรมะโดยตรงของคุณหมอนะครับผมถามเรื่องทำคลอดอ่ะ เอางั้นตกลงเรื่องทำคลอดถามได้ อ้าวตกลงผมก็ถามคุณหมอครับ การทำคลอดเด็ก ที่คุณหมอทำคลอดอยู่ ลองสังเกตดูบ้างไหมครับหรือมีสติติบ้างไหมว่า คลอดกลางคืนหรือกลางวันมาก คุณหมอเขาก็หันไปคุยกัน แล้วเขาก็เสนอให้คนหนึ่งตอบ คนหนึ่งที่ว่านี้ก็คือคุณหมอที่อยู่หลายโรงพยาบาลทำคลอดทั้งนั้น ทำคลอดทุกหลายโรงพยาบาลคุณหมอคนนี้ก็ยืนขึ้นบรรยาย ผมทำคลอดมาหลายโรงพยาบาล เด็กที่เกิด เป็นเด็กที่คลอดกลางคืน มากที่สุดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวผมบอกเอาละครับตกลงทีนี้ผมขอถามคุณหมอละ ถามว่ากลางวันก็สิบสองชั่วโมง